สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับบาวาที่พาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิ่งว่าดีว่างามครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้ชอบ ของดีของงามจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮามื้อนี้บาวาที่ นำพี่นำน้องมากไกลครับพี่น้องมากไกลหอดทางอ่านะครับอำเภอแก่งสนามนางนะครับจังหวัด อ่าโคราชเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้มีงัวงามทางโคราชให้พี่น้องเฮาได้รับชมน้ำกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาที่ ติดตาม งัวงามอยากได้ของดีไปไว้คอกไว้ฟาร์ม อย่าพลาดชมในคลิปนี้ครับพี่น้อง มาอยู่คอกใดฟาร์มใดมื้อนี้เดี๋ยวผมบาวาที่ที่พาพี่พาน้องเฮา มาทำความรู้จักมาทักทายมาพูดมาคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
ผมซื้อบาทครับ
น้องบาสนะครับผมกับคุณแม่เนาะคุณแม่ชื่อไหนก่อนครับ แม่นิดครับพี่น้องนะครับทางพุ่นนะครับแม่นิดที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านนาแค่อำเภอแก่งสามนางจังหวัดโคราชครับ
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสามห้าเก้าหกหกศูนย์
อ่านะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันป่ะครับ
เมียนครับ
อ่าเบอร์ไลน์เบอร์อ่านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งเบิดจักตัวครับน้องบาสให้พี่น้องเฮาได้ชมน้ำกัน
มีเก่าโตครับ
อ่าทั้งเบิดเก้าโตนะครับ
ครับ
เป็นหัวโลนทั้งเบิดนะครับพี่น้อง
เมียนครับมีแต่งัวเกียรติเอ
เอานะครับลูกผสมเกรดเอจังโตอยู่ในคลิปนี่แล้วพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องต้นคลิป
ครับ
นี่ครับเอามาโชว์ความพยากอ่าเบิ้งรายละเอียดนะครับแม่นี่ก็ติดตามจนจบคลิปนะครับพี่น้องหรือมักสาวหน่อยสวยๆลูกซีวายศูนย์เก้าหกนะตัวนี้เนาะ
เมียนครับ
เอานะครับเดี๋ยวภาพเบิ้งมือนี่อ่านะครับ เฟซบุ๊กสิวางได้บ่ครับผมห้าพี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองนอกที่เฮ็ดงานต่างประเทศเพิ่นอยากเป็นเพื่อนในเฟซห้าพ่อเด็กงัวไปไว้ผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่บ้าน
เสียบาทงัวงามฟาร์มโคราชครับ
อ่าเสียบาสงัวงามฟาร์มโคราชบ่ครับผม
เมียนครับ
เอาเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้เดี๋ยวจะไล่จากราคาประหยัดขึ้นมาหาอ่านะครับใส่ใหญ่ใส่บิ๊กนะครับพี่น้องยังตัวได้คลิปเดี๋ยวเบิ่งจนจบคลิปเดี๋ยวผมพาเบิ่งอ่าแม่นี่ใส่ใหญ่ๆลูกสาวอ่าซีไว้เนาะ
ครับทองออกฟอร์ด
ท้องออกฟอร์ดครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวติดตามเรื่องราวในคลิปนี้กันผู้เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องไผพ่อติดตามง่วงงามคอกอ่านะครับอ่าบ้าวาที่สีกมลนี่นะครับพี่น้องหลายท่านก็ได้ติดตามนะครับมาโดยตลอดนะครับหลายท่านก็บ่ได้หูจักซื้อเสียงเรียงน้ำมื้อนี้ก็พามาไกลฝาก เอฟ ซี ทางโคราชที่ยังไม่เคยได้ติดตามในช่องลูกคนนี้เสียสารกดติดตามไว้ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวไปติดตามเรื่องเล่าน้ำกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ่งแม่ที่แรกกันก่อนครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง
ครับ
อายุตั้งเดือนแล้วครับน้องมาตัวนี้
อายุสิบสี่สิบห้าเดือนแล้วครับ
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนลูกสาวพอได้ครับ
เฮ้ยลูกโตนี่ครับ
อ่าลูกผสมจริงเนาะ
ครับลูกผสมจริง
อ่านี่คืออ่าเป็นลูกที่พันอ่านะครับโบแมนหลอดนะครับแต่ผสมจริงแต่ว่าอ่าถือว่าโครงสร้างมาดีนะครับเป็นพอบรามันลอยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเป็นพอบรามันลอยผสมจริงครับพี่น้อง อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนนะครับตอนนี้ส่วนสูงร้อยสี่สิบหอดวะครับ
แม่นครับ ร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบโบดเต็มใบครับพี่น้อง เบิ้งนะครับเชื่องเชื่องเลยนะครับตัวนี้ อ่าสร้างขุมอยู่ขุมบ้านมาหอดของบ้านว่าขุมเก่ามันขับนะครับผมอ่าแต่ใส่ขุมเป็นที่สวยกว่านี้ครับพี่น้องอันนี้เพิ่นถอดขุมออกเดี๋ยวใส่ขุมสวยๆให้พี่น้องสำหรับผู้อยากได้สาวหน่อยตัวนี้ไปเลี้ยงน้องบ้านเปิดไว้หลายไปได้ครับ
ครับ เปิดไปหาเมื่อนเก่าครับ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับตัวนี้ก็
แม่นครับ
เป็นลูกผสมจริงพอบามันร้อยต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ ครับ
อ่าตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับแม่นี่
บ่มีครับ
อ่าตำหนิบ่มีจังมอง
แต่มีมีแต่มีแต่ขี้ไก่เบืออยู่หน่อยหนึงครับนี่
นี่นะครับ
มันมันมันบ่ไข่หรอกครับแต่มันเป็นนั่นขี้ไก่เบือแบบนี้เอง
อ๋อนะครับเป็นชีตเนาะ
ครับ
ชีตอ่ะบิดนิดนึง
แม่นครับ
นะครับผมชีตบิดนิดนึงครับพี่น้องคล้ายๆครับออกส่งเป็นเป็นเกียวเนาะ
ครับ
อ่าเกียวนิดนึงนะครับบอกอื่นบ่มีตำหนินะครับ
ครับประกันเลยครับ
เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับผมเปิดไว้ที่
หาหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าราคานี่ยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ครับต่อรองเลยครับ
เป็นงัวแม่สาวอีกประมาณสามเดือนได้พ่อผสมครับพี่น้อง
ครับ
อ่าสิบสี่สิบห้าเดือนกับสิบแปดสิบเก้าเดือนก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วแล้วแต่พี่น้องจะหาพอได้ใส่ไผหาแม่สาวราคานี่อ่าเป็นราคาเพิ่นห้องไว้ยังต่อรองได้อีกหลายรถส่ง
ครับต่อได้ครับ
น้องบ้านมีรถส่งอยู่เนาะ
มีครับสองคัน <laughs> ครับ
เอานะครับผมไกลๆว่ากันครับพี่น้องเบอร์โทรแล้วผมคุณเห็นในใต้คลิปครับ
ครับ
ตัวที่แรกผ่านไปตัวที่สองกับตัวใดครับน้องบัส
ตัว นี่ก็ได้ครับ
เอาแม่สาวนี่เนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกเคสสามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
โอ้สีแดงเข้มเลยครับพี่น้อง
สีดีครับตัวนี้หนังดี
หนังดี
เอฟหนึ่งครับ
นะครับ อ่ามีใบเพดิกีนาะครับเนาะ
แมนครับ
เอฟ หนึ่ง ใบเพดิกีครบได้ใบมาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่งจดใบเพดิกีมาแล้วเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ตัวนี้ได้สิบห้าสิบหกเดือนแล้วครับ
สิบห้าถึงสิบหกเดือนนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวลำยาวดีครับพี่น้องแม่นี่
ครับลำเงาดีครับแมน
สีแดงเข้มนะครับในบักขามครับพี่น้องแม่นี่ หัวหางยาวชีดกระชับดี เชื่องผูกโยงได้ ส่วนสูงร้อยสี่สิบอยู่นะครับเนาะ
ครับได้อยู่ครับร้อยร้อยสี่สิบสามได้อยู่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่ อ่าประมาณร้อยสี่สิบสามเอฟ
ครับ
หนึ่ง นะครับตัวนี้อ่าจดกับสมาคมเรียบร้อยได้เพชรดีกรีมาครบ นี่ครับหน้าสวยเบิงโบดขอบลึกเลย
ครับ
ตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับ
บ่มีครับประกันเลยครับตัวนี้ครับ
อ่าประกันไม่มีตำหนิไผหาอ่านี่ตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
ราคาหนองบ้านเปิดไปหลายไปได้ครับผม
ผมเปิดไปแปดหมื่นสามครับตัวนี้
แปดหมื่นกับอีกสามพันยังต่อรองได้เนาะ
แม่นครับ
อ่าแปดหมื่นสามพัน
ครับ
ยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ อยากได้งัวสาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์หนังดีๆสีจัดๆแม่นี่บ่ผิดหวังนะครับพันธุกรรมเค
ครับ
เอฟ สามหนึ่ง เอาย้ำราคาอีกรอบนึงครับเปิดไว้ที่
เปิดไปที่แปดหมื่นสามครับ
แปดหมื่นสามพัน ตัวที่สองเลยครับพี่น้องลำดับที่สอง เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับเอาตัวสุดท้ายนี่ก็ได้ครับ
ครับ
เอาตัวนี้เป็นงัวทองป่ะครับ
แมนครับ
อ่าแม่นี่เป็นงัวแม่ทองทองจะเดือนแล้วครับน้องบ้านตัวนี้
ตัวนี้ท้องได้หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนเอาเดี๋ยวให้
ลูกซูเปอร์เอกครับ
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กท้องหกเดือน
เอฟ สอง
เอฟ สอง
ครับ
ใบเพดิกรีครบลูกที่ใดค่าทองครับ
ลูกแรกครับหัวลูกแรก
ลูกแรกครับพี่น้องลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์ด้วยครับตัวนี้ ส่วนสูงร้อยห้าสิบหอดบ่
หาที่บวกครับหาที่บวก
ห้าสิบบวกจูงมาได้ปะครับ เดี๋ยวให้น้องบ้าจูงออกมาให้เบิ้งนะครับผม ตัวนี้ ร้อยห้าสิบบวกประกันทองให้เนาะ
ประกันแล้ว
เอาพอได้ได้ทองครับผม
พอยังกับแม่ แรปเตอร์ครับ
อ่าเจ้าแรปเตอร์ครับพี่น้องเอาทองกับแรปเตอร์เป็นงัว อ่าพอพันธุ์บามันลอยผสมหลอดเนาะ
ครับ ครับ
เจ้าแรปเตอร์ ตรวจอัลตราซาวด์แล้วนะครับเนาะตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
แม่นครับ
ราคาเปิดไว้หลายไปครับ
เปิดด้วยแสนหาพันครับตัวนี้
หนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้อง
เอฟ สองครับ
สาวทองแรก เอฟ สอง ใบเพชรดีกีครบลูกสาวซุปเปอร์เอ็ก
ครับ
ท้องกับเจ้าแรปเตอร์กี่เดือนนะครับ
ท้องได้หกเดือนครับ
หกเดือนประกันทองเด้อครับพี่น้องตัวนี้หัวหางใหญ่ๆลามลึกตัวนี้เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ร้อยห้าสิบได้นะครับแดงเรากระโบด
โครงสร้างดีครับ แม่นครับ นี่ครับ
ทองแรกครับพี่น้อง
ครับ
ผมว่าลูกทองของทองสามร้อยห้าสิบห้ามีนะครับหนึ่งแสนก็อีกห้าพันบาทต่อรองได้เนาะ
ครับต่อเลยครับ
เอาสนใจโทรมาเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์หกห้าสามสามห้าเก้าหกหกศูนย์
ศูนย์หกห้า ครับผม นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกครับบาทที่นี่ใครอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงเดี๋ยวให้เบิ้งแม่ลูกครับพี่น้อง เอาครับผมหลังจากเบิ้งแม่ท้องเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้ลูกตัวเมียสวยๆใครอยากได้แบบเห็นโตแล้วย่าน้องกลแม่เป็นลูกตัวเมียไม่ต้องเอาไปรุ่นครับพี่น้องแม่นี่ อ่าแม่ เอฟ หนึ่งลูกเอฟสอง
หนึ่งครับแม่แมนครับ
เนาะ ลูกสาวพอไหนครับ
ลูกแรปเตอร์ครับ
เจ้าแรปเตอร์เนาะ
ก็ตัวท่อง
อันนี้คือผลงานเจ้าแรปเตอร์เบื้องการ อ่านะครับทรงลูกของเพิ่นเรื่องสีครับพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวมาดีสีจัด
ครับยกยกด้วย
อ่าแม่สูงร้อยสี่สิบได้อยู่เนาะครับเนาะ
แมนครับ
อ่าสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสามอยู่ครับ
อ่าร้อยสี่สิบสามได้ลูกที่ไหนครับอยู่นะแม่นี่
ลูกที่สองครับ
อ่าลูกที่สองลูกสาวแรปเตอร์ได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวได้เดือนกว่าที่เขาสองเดือนครับ
นะครับผมตำนี้ผมมีจังมองเนาะ
ประกันเลยครับมีอันมีครับมีครับมีหูสอยนี่
ลูกตัวเมียงามครับพี่น้อง เอาตำนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับพี่น้องเพิ่นว่ามี
หูสอยน้อยหนึ่งครับว่าได้
อ่าหูฉีกเกี้ยวลวดหนามครับพี่น้อง
ครับ เจ้าหลวดน้ำ
นะครับหน่อยร้ายไปไหนเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับพี่น้อง นี่นะครับ นิดนึงครับพี่น้องกับประมาณเอาสองข้อมือเอานะครับหูฉีก แม่ทับอีกไป
แม่ก็บ่ทันทับดอกครับลูกเพิ่งได้เดือนที่เขาสองเดือนนึงครับ
เอาบ่ห้านทับเนาะ นะครับผมสำหรับผู้สนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงน้องบ้าเปิดไปหลายไปไหนครับผม
เปิดไป แปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้อง โอ้ลูกสาวมาดีพี่น้องลูกแรปเตอร์เบิ้งนะครับเพชรเขาให้แล้วเรียบร้อย
ลูกดีครับ
กระดูกกระเดี่ยวเม็ดสีมาดีแล้วก็โบดครับ
กินยาดีดีครับตัวนี้
หน้าสวย นี่ครับผลงานแรปเตอร์ ลูกอ่าซูเปอร์เอกเมื่อกี้กระทองแรปเตอร์เนาะ
แมนครับ
เอาใครเห็นผลงานแล้วอยากได้ไปรุ่นก็ทักทายน้องบ้าไปได้ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ตัวเทียลูกลูกมันงามเลยครับนี่
แปดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
ต่อรองเลย
แม่หัวโลนธรรมชาติเนาะ
ครับ
นะครับแม่หัวโลนธรรมชาติได้อพี่น้องเป็นงัวโพ
ส่วนธรรมชาติ
บ่ได้เห็ดเขาเบิ่งนะครับ อ่านี่ครับงัวโพเขาว่ามีมาตรฐานเขายังบ่โพเลยครับพี่น้อง
ตัวสดเลยครับนี่
แปดหมื่นเก้าพันโอ้พ่อเอาครับพี่น้อง
ครับ
ต่อไปเป็นแม่ท้อง
สาวทองแรกครับสาวทองแรก
ตัวนี้แม่สาวท้องแรก อ่าลูกสาวพ่อใดครับหูสายเพิ่นบ่ตัวนี้
บ่หูเด้ครับ <laughs> ในท้องไม่ขึ้นครับ
แต่ว่าในท้องเพิ่นพ่อใดครับ ไม่ขึ้นนะครับ เอช เค สี่ศูนย์เก้า ของวิไลฟ้าหน่อยมั้ยครับเนาะ
ครับ
นะครับ จักเดือนแล้วครับหนังบ้านในท้อง
ท้องได้ที่เขาสี่เดือนเหรอพี่
อ่าท้องจะเข้าสี่เดือนนอกตั้งหลังตรงร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบเนาะ
ครับร้อยห้าสิบ
เอา
คือเกือบเกือบร้อยห้าสิบหมดแล้วครับ
สี่สิบห้าบวกไปหาร้อย ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ครับเกือบเกือบเกือบอยู่ร้อยสี่สิบแปดบวก
เอา อ่าว่าถึงกับเรือหน่อยพี่น้องผมตีร้อยสี่สิบห้าไปถึงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกท้องได้ห้าเดือนเนาะ
แม่นเออบ่ครับท้องได้สี่เขาสี่เดือน
จะเข้าสี่เดือน กับพอ เอช เค สี่ศูนย์เก้า เป็นพอพันธุ์ของทางวิไลฟาร์มครับพี่น้อง เอช เค สี่ศูนย์เก้า ก็ ทักทายมาได้ เปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผมราคา
เปิดไว้ห้าสิบเก้าห้าร้อยครับ
อ่าห้าหมื่น
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพัน ห้าร้อยบาทเนาะห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้
ครับสาวท้องแรก
ประกันท้องสี่เดือนกว่าๆสาวท้องแรกครับพี่น้อง ออกแดงโบดนอกตั้งพี่น้องนอกจับดีครับ
โครงสร้างดีครับ
ราคานี้ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องใครอยากได้แม่สาวประกันท้องให้พร้อมมาสุดคุ้มได้ท้องแรก ต่อไป ขยับมาหาใส่เด็ดๆครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆ
โครงสร้างนี่
ไผหาบรามันลูกผสมเกรด เอ มือนี้มีอยู่สามโตให้เบิ้งครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลยบ่ว่าจะเป็นลูกหกแปดลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง เอาตัวไหนก่อนครับน้องบัส
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับลูกหกแปด
เอาตัวนี้เนาะ นะครับเอาตัวนี้ก่อน ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ลูกเคฟหกแปดครับ
อ่าลูก เค เอฟ หกแปดแม่สาวอายุสิบสี่เดือนลูกสาวกาเลต เค เอฟ หกแปดส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสองสี่สิบสามได้อยู่
ครับพี่น้องเบิ้ง
โครงสร้างแข้งขาดีครับ
โครงสร้างไงนะครับผู้ขานาก็ดี อ่า เป็นงัวโบด ส่วนสูงมาดีครับพี่น้องที่สำคัญถ่ายไงหนาลึก
ครับกกหางไงครับนี่
ไผหาแม่ตีเอฟไปครับตัวนี้
บอครับพอทันที
บอสตีเอฟเนาะเอาผู้ใดไปกะ
ครับ เอาไปตีครับเลยครับ
สามารถเอาไปตีเอฟได้ครับพี่น้องอยากเอาไปแม่
เอกสารครบ
บอกตั้งต้นต้นน้ำเป็น เอฟ หนึ่ง เอกสารใบหลอดครบเนาะ
ครับ
ตำนี้มีหม่องใดบ้างครับตำนี้
โครงสร้างดีดีบ่มีครับประกันเลยครับตัวนี้
อ่าประกันไม่มีตำหนิลูกสาว เค เอฟ หกแปด เปิดไว้ไรครับ
ครับผมเปิดด้วยเก้าสิบครับตัวนี้
อ่าเก้าหมื่นต่อรองได้เนาะ
แมนครับ
อ่าราคานี้ยังต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เก้าหมื่นบาท อายุสิบสี่เดือน
ครับ
เบิ้งพี่น้องหนอกใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับพี่น้องโครงสร้างแบบนี้ถือว่าเป็นลูกผสมพิมพ์นิยมครับพี่น้องช่วงนี้บ้านเฮาพัฒนาสายพันธุกรรมจุดเด่นของเพิ่นก็คือเรื่องชีดกับงามนะครับผมเบิ้งนะครับตัวนี้
เกียรติเอครับ เกียรติพอดีครับ
อ่าชีดดีนมบ่มีติงเนาะ
ครับ
นะครับเก้าหมื่นถ้วนๆราคามาต่อเอาครับพี่น้อง
ครับ
เอาขยับมาอีกหนึ่งแม่เดี๋ยวให้เอาแม่นี่ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกเนาะ
แม่นแม่นี่ จะหยุดแก่ครับ
เอาตัวนี้ โอ้สีแม่พี่น้องโผดแล้ว ผลงานเป็นที่ยอมรับ ทั่วบ้านทั่วเมืองซีไว้ศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง งามๆเลย เอฟ หนึ่งส่งจดเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
ใบเพชรดีกรีได้มาแล้ว
ครับ ครับ
เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งไล่จากถ่ายไปก่อนเลยถือว่าองศาขาดีนะพี่น้องนะครับองศาขาดี
ครับ
ถ่ายเต็มนะครับท้ายมะนาวตัด
ครับ
โคลนหางสุดดีพี่น้อง ลำโตหนาลึกเรื่องเม็ดสีไว้ใจได้
ครับ
อายุเจ้าเดือนแล้วครับน้องบ้านตัวนี้
อายุได้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
ลูกสาว ซี วายศูนย์
ซี วาย
เก้า หกเอฟหนึ่ง
เอฟหนึ่งครับ
นะครับ พี่น้องเบิ้งเนื้อไทย นี่นะครับบรามันนี่คือจุดเด่นของพลเรื่องโครงสร้างแล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อครับพี่น้องผมให้เบิ้ง
ตัวนี้เป็นงัวบามันสมัยใหม่ครับนี่
นี่ครับเป็นเฟรมบรามันสมัยใหม่
บ่มีจอยครับเลี้ยงง่ายกินยาดี
ครับส่วนสูงหอดร้อยสี่สิบป่ะ
หอดอยู่ครับร้อยสี่สิบครับ
อ่า เอาประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องสามสิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบเรทดีนะครับ
ครับ ครับ
แดงโบดเข้ม ราคาออกมาเปิดไปหลายไปได้ครับ
ผมเปิดไว้ สิบสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อเลยครับ
อ่าแสนสองลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกให้เบื้องหน้าเพิ่นจักน้อยนะครับพี่น้อง
เมียนครับ หน้าสวยครับงัวตัวนี้
โอ้งามครับพี่น้องหน้าสวย เบื้องต่างข้อเล็บดีเนาะ
ครับเรียบดี
อ่าเล็บดีตำหนิบ่มี
ครับประกันเลยครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นราคานี่ยังต่อได้อีกหลายนะครับเนาะ
ต่อเลยครับ
สนใจมาชมตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
เมียนครับบ้านนาแค่ครับ
ครับผม
อำเภอแก่งสามนางจังหวัดโคราชครับ
เอานะครับปักหมุดอ่ามาหอดนาคอกได้เนาะ
ครับทักเข้าเฟซผมก็ได้ครับ
อ่าปักหมุดมาฟาร์มได้ก็ครับ
ฟาร์ม นิตยาฟาร์มครับ
นิตยาฟาร์มนะครับสนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้พร้อมเดี๋ยวมาเบิ่งนางเอกตัวสุดท้ายครับพี่น้องข้างพี่น้องไว้จะต้นคลิป
ครับ
ลูกซีไว้ทองออกฟอร์ดเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้น้องบาสดึงออกมาเบิ่งให้งามๆเลยครับพี่น้องมาเบิ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง สาวสวยที่เด็ดนะครับตัวสุดท้าย ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีไว้ ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะ
เนียนครับ
เอาสถานะตอนนี้
ท้องออกฟอร์ดครับ
ท้อง ออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่เนาะ
ครับท้องแรกครับ
ท้องแรกจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ สี่เดือนกว่าเหรอครับ
สี่เดือนกว่าๆนะครับ
โอ้เอาแม่นี่ไปนะ
เอาแม่ดึงตัวนี้ไปนะครับ <laughs> เอาตัวนี้ท้องได้สี่เดือนกว่าๆครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกพร้อมเนาะน้องบ้านเนาะ
แม่นครับ ครับ สูงร้อยหกสิบบวกครับ
อ่านะครับอ่าประมาณร้อยเอาผมตีร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับผมตีร้อยห้าสิบห้าบวกไว้ก่อนครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่าร้อยห้าสิบห้าบวกไว้ก่อน ตัวนี้สาวท้องแรกใบหลอดครบเนาะ
แม่นครับ
ทรงจดไป
บัวครับ
ตัวนี้ก็คือผิวสาสะอาดเลยเนาะไผอยากจะเอาไปตีเอฟอยากไปตีแบรนด์เป็นของพี่ของน้องมีแบรนด์เป็นของเจ้าของแล้วอยากหางัวพันธุกรรมดีๆลูกผสมไปยืนเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่สำคัญ นะครับตรวจท้องผ่านเรียบร้อยกับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่
ครับ
ใบหลอดครบครับพี่น้อง
ตามตามจริงแม่เขาเออมันเป็น เอฟ สามเหรอเนี่ยครับนี่แต่ว่าได้จดไว้
อ๋อเพิ่นไม่ได้จดเนาะ
ครับผู้เฒ่าคนเลี้ยง
นะครับเอาตัวนี้ก็ถือว่า
แม่เขาเป็นเอฟ สองครับผมไปขายไว้ตั้งปี
ปรับพันธุกรรมมากกับ เอฟ สอง ถึง เอฟ สาม แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ผู้เอาไปเป็นแม่ตั้งต้นเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ สารตั้งต้นดีขนาดนี้เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ลูกได้ท้องเพิ่นสายพันธุกรรมสโมกกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับพี่น้องเจ้าออกฟอร์ดโรโจ
ครับ
แม่เป็นซีไวศูนย์กับหกกับใบหลอดกับหกอยู่เนาะ
ครบครับ
เอาเอาไปจดเอาไปตีเบอร์เอาตรวจท้องผ่านมีคลิปตรวจท้องไหมครับน้อง
นี่ครับ
มีคลิปตรวจท้องเรียบร้อย ฟังราคาหนะครับน้องบาสบัดนี้หลายเป็นไหนครับผม
<laughs> ผมเปิดไปสองแสนสองครับ
สองแสนกับอีกสองหมื่น
ครับ
ราคานี่ยังต่อกันได้อีกเนาะ
ต่อได้ครับสาวทองเรียก
ท่านพี่น้องมักมาเห็นตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องเมืองคลิปแล้ว
ครับเด่นชมตัวจริงครับตัวนี้งามมีดีครับ
อ่ายังบ่ทันได้จุใจบันได
ครับ
ขอมาจับมาบายผมบอกเลยว่างัวแม่นี่เชื่องดี
ครับ
นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำลางครับพี่น้องให้เบิ้งน้ำลางจังน้อยขอขาหลังดี ชีดลางกระชับนะครับเบิ้งเล่าลางเพิ่นดี นมซีหัวงามๆครับพี่น้องซีหัวงามๆ ขอขาหลังก็เหยียดองศาดีตัวนี้หางก็ถือว่าบ่ได้เขินคักนะครับแต่ว่าก็อ่านะครับพัวหางก็ยังดีนะครับงามๆเลยที่สำคัญเป็นงัวที่มีลำตัว
เงาครับเงามาก
ยาว แล้วก็ลึกครับถ่ายใหญ่ สองแสน
สองหมื่นครับ
สองหมื่นราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ครับ
โทรมาหาน้องบาสเบอร์ได้ก่อนครับ
ครับ โทรศูนย์หกห้า
ครับผม
สามสามห้าเก้าหกหกศูนย์ครับ
ครับผมไผผ่านไปผ่านมาทางอำเภอแก่งสนามนางครับพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆเขตกับทางบัวใหญ่เนาะขอดขวัญมาทางบัวใหญ่ก็แวะเข้ามาชมได้บ้านใดก็ครับ
ครับ บ้านนาเคียอำเภอแก่งสามนางครับ
เอาสนใจก็ทักทายมาได้สำหรับมื้อนี้ผมบาวาที่ก็ได้รับหน้าที่นำเสนอให้พี่ให้น้องเข้าไผมักงัวดีงัวงามนะครับของ นิตยาฟาร์มนะครับเนาะก็ทักทายน้องบาสมาได้ขอบคุณคุณแม่นะครับกับครับน้องบาสนะครับที่เฮามาเป็นสื่อกลาง
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ไผมักงัวงามทางช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮาขอกใดฟาร์มใดมีของดีงามเฮากับนำไปมาให้พี่น้องเฮาได้ชมนำกันเด้อครับพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันกับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ชอบของดีวัวงามที่นิตยาฟาร์มอำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง
ครับ
ฝาก เอฟ ซี ทางโคราชกดแชร์ในเด้อครับพี่น้องเพราะมีกำลังใจได้มาคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้จากลาบัตรนี้ขอบคุณน้องบาสได้หลายนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ